ความเป็นเราสาม layer layer แห่งรูป ที่เป็นเปลือกนี้ มันเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เรา นี่ชั้นที่หนึ่งนะ layer ที่สอง ชั้นแห่งนาม ซึ่งเป็นชั้นของเนื้อ นี่ก็ไม่ใช่เรา มันเปลี่ยนแปลง เหลือแต่ layer ที่สาม ซึ่งเป็นแก่นเป็นเหมือนเมล็ด เป็นเหมือน ต้นธาตุ นี่คือจิต ต้นธาตุนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลย ใส บริสุทธิ์มากๆเพียวมากๆไม่เกิดไม่แตกสลายด้วย ไม่มืดไม่สว่างด้วย ไม่เคลื่อนเลยไม่ไปไม่มาเลยไม่มีบุญบาปดีชั่วที่พวกเรามันหลงกันหรอกอยู่ในนี้มันมีแต่ความเพียวแห่งเนื้อธาตุ เนื้อธาตุนี้ไม่เคยเปลี่ยนเลย แค่พวกเราอย่าไปยึดสิ่งที่เปลี่ยนแปลง จิตของพวกเรามันจะแยกตัวออกจากรูปและนามเกิดพุทธภาวะโพล่งแจ้งบรรลุธรรมทันทีเลยง่ายมากบอกให้ แค่เข้าใจ เห็นให้ได้นะว่าร่างกายนี้มันเปลี่ยนแปลง ถ้ายังหลงร่างกายนี้อยู่แสดงว่าเราเนี่ย ยึดสิ่งที่เปลี่ยนแปลงแล้ว ผลที่ได้คือ เราจะเจอ วิบัติเวียนว่ายอยู่ในวัฏฏะแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ ความคิดที่คิดอยู่ตลอดเวลานี้เสียงที่อ้าปากอยู่นี้ มันเปลี่ยนแปลงนะมโนภาพที่นึกนี้มันเปลี่ยนแปลงนะ อารมณ์สุขทุกข์สงบ เฉยๆวุ่นวายอารมณ์ทั้งหลายมันเปลี่ยนแปลงนะ ทุกความทรงจำที่เราจดจำกันมาเนี่ยแบกกันมาเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงนะ ที่รู้อยู่นี่มันยังเปลี่ยนแปลงเลย ยึดทำไม มันเข้าใจยากตรงไหน ธรรมะเป็นเรื่องง่ายง่ายง่ายโคตละง่ายเลยธรรมะเนี่ย แค่เข้าใจว่าทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงแล้วไม่โง่ยึดมันจบง่ายๆแค่นี้ ธรรมะมันง่าย พระพุทธเจ้าพูดเรื่องแค่นี้แหละใครฟังเข้าใจก็โพล่งบรรลุแค่นี้เลยจบมันบรรลุธรรมง่าย